เขาไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่เขาคือคนที่รอจังหวะได้เยือกเย็นกว่าทุกคน สุมาอี้คนที่เอาชนะทั้งกองทัพ โดยไม่ต้องตะโกนสักคำเดียว เมื่อขงเบ้งยกทัพมารุกรุยดินแดนวุยก๊ก สุมาอี้ได้รับคำสั่งให้นำทัพไปต้านไว้ แต่แทนที่จะเปิดศึกเขากลับตั้งรับเงียบๆ ขงเบ้งท้ารบกี่ครั้งก็ไม่ออก ส่งจดหมายยั่วยุก็ยังไม่ขยับ แม้ลูกชายของสุมาอี้จะถูกด่าต่อหน้าเขายังกลืนคำและยิ้มรับ แม้หลายคนจะมองว่าเขาขี้ขลาด แต่สุมาอี้เพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า ขงเบ้งไม่ตาย เราไม่ควรบุ่มบาม เพราะในสายตาของเขา ชัยชนะที่แท้จริงมักไม่จำเป็นต้องรวดเร็ว แต่มาจากการรอให้ศัตรูพลาดแล้วจึงแทงให้ลึก แต่เมื่อขงเบ้งตาย สุมาอี้ก็ค่อยๆเดินหน้ายึดอำนาจแบบไม่ให้ใครรู้ตัว เงียบแต่เฉือนลึก สุมาอี้คือตัวอย่างของพฤติกรรมแบบ Passive Aggressive ภายนอกเงียบสุภาพดูไม่สู้ใคร แต่ภายในเต็มไปด้วยแรงผลักดันความระแวงและความแค้นเงียบ เขาเลือกอดทนเงียบแทนการปะทะทันที ซึ่งเป็นวิธีสะสมอำนาจแบบแยบยลโดยไม่เปิดจุดอ่อนให้ใครเห็น ในโลกของอำนาจ ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุดจะชนะ แต่คือคนที่รอได้และรู้ว่าเมื่อไรควรแทง บางครั้งความเงียบคือมีดที่อันตรายที่สุด